ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมข่าว CH7HD News ด้วยนะครับ
ลงใต้ไปที่จังหวัดตรังนะคะติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ชายอายุ
ครับ
สี่สิบ ปีค่ะ ถูกยิงแล้วก็ถูกมีดแทงด้วยนะคะพรุนทั่วร่างเลย แปด แผลด้วยกัน แม่ของผู้ตายบอกเลยว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยฝันด้วยนะคะ เหมือนเป็นลางสังหรณ์ว่าลูกชายจะตาย เหตุการณ์นี้ตำรวจต้องตรวจสอบที่เกิดเหตุเพิ่มเติม เพื่อหาปมเหตุสังหารโหดในครั้งนี้นะคะเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้พันตำรวจเอกสานิตพลเพชรผู้กำกับการสภ.เมืองตรังนำตำรวจชุดสืบสวนและชุด อี โอ ดี เก็บกู้ระเบิดของตำรวจภูธรจังหวัดตรังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ โดยมีบรรดาญาติๆของผู้เสียชีวิตค่ะมาคอยดูเหตุการณ์ แต่ยังคงไม่มีพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ ทางตำรวจยังเรียกสอบประจักษ์พยาน พยานแวดล้อม พยานวิทยาศาสตร์ และแกะรอยหาภาพจากกล้องวงจรปิด ขณะที่ร่างของผู้เสียชีวิตได้ถูกนำส่งไปผ่าชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียด ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อชี้ชัดอาวุธที่ใช้ในการลงมือก่อเหตุ หาวัตถุพยานเพื่อสาวถึงตัวผู้ก่อเหตุนะคะ ขณะที่นางปรีดาค่ะอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเป็นแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ ก็บอกว่าลูกชายเคยมีภรรยาสองคนค่ะ มีลูกกับภรรยาทั้งสองคนเนี่ยรวมห้าคนด้วยกัน แต่ว่าแยกกันอยู่ทั้งหมด
ครับ
ลูกๆก็มีแวะเวียนมาหาผู้ตายอยู่เสมอนะคะ คืนก่อนที่จะพบว่าลูกชายเป็นศพเนี่ยนะคะคุณแม่ฝันค่ะ แม่ฝันว่าลูกชายมาหาแต่ไม่พูดอะไรเลย ซึ่งความเชื่อของชาวบ้านเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าคนตายหรือคนกำลังจะตายมาเข้าฝันเนี่ยมักจะไม่พูดอะไรนะคะ
อืม
แม่ผู้ตายเล่าต่อค่ะว่าที่ผ่านมาลูกชายมีเรื่องอะไรมักจะไม่ค่อยเปิดเผย หรือบอกกล่าวอะไรนะคะ นิสัยลูกชายยอมรับว่าเป็นคนที่ชอบพูดด่าว่าคนอื่น ชอบโวยวายอะไรแบบนี้อาจจะทำให้คนอื่นไม่พอใจ ส่วนอีกปมขัดแย้งก็คือเมื่อราวประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เคยถูกอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช้อาวุธปืนค่ะ เข้ามาหวังจะยิงลูกชาย ขณะกำลังเดินออกจากห้องน้ำในร้านซ่อมรถ แต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยเคราะห์ดี ลูกชายปัดปลายกระบอกปืนได้ทันนะคะ แล้วก็มีการต่อสู้กันยื้อแย่งปืนกัน เป็นคดีความกันจนถึงตอนนี้เลยล่ะค่ะ
ตอนนั้นนั่นคือเหตุการณ์เขาก็ไปยิงมันในบ้านนั่นเอง
คดีจบหรือยังตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่จบเลยมัน มันอยู่เป็นเพราะว่าเวลาศาลนัดนะมันก็ไปคนเดียวมันไม่บอกแม่เลย เชื่อเชื่อมั่นว่าตำรวจและก็นักข่าว จะช่วยแม่ได้เพราะว่าแม่ไม่มีที่พึ่ง เพราะว่าเรา ไม่มีทางที่ว่าจะไปเดินอะไรทั้งอย่างทุกอย่าง
ทางด้านของนายสุพลนะครับ คนนี้อายุ สามสิบเจ็ด ปี มีฉายาว่าปริงควรดินแดง เป็นเพื่อนรุ่นน้องนะครับ ซึ่งเป็นคนมาพบศพคนแรก และเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตาย เขาก็ให้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณสัก หกโมงครึ่งนะช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบห้า มีนาคม ตนขับรถไปแวะซื้อเหล้าขาวหนึ่งขวดพร้อมกับน้ำแข็งที่ร้านขายของชำของตำรวจชื่อว่าจ่าอีท เพื่อที่จะไปนั่งกินกับนายดอนผู้ตายที่หน้าบ้านสองคน จากนั้นก็ขับรถออกไปจากบ้านของนายดอน เพื่อนำเงินค่าไม้ยางพารานี่แหละครับไปให้กับคนที่รู้จักและก็วกกลับมานั่งกินเหล้ากันต่อ ซึ่งนายดอนน่ะต้มไข่มดแดงใส่ถุงให้ตนเอากลับบ้านไปด้วย ซึ่งนายดอนเนี่ยจิบเหล้าขาวแค่สองแก้วเล็กๆ แล้วก็ดื่มกันแค่ไม่ถึงครึ่งขวดนะครับ โดยนั่งกินกันประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนตนจะกลับบ้าน ซึ่งนายสุพลคนนี้นะครับก็เล่าอีกนะฮะวันเกิดเหตุตนรู้สึกแปลกๆนะที่สังเกตและก็เป็นลางสังหรณ์ในวันนั้น
อืม
คือนายดอนเนี่ยพูดเพราะมาก
อ๋อ
แตกต่างกับวันก่อนๆที่ชอบพูดด่าคนอื่นชอบบ่นชอบโวยวายและหยาบคายด้วยนะครับ กระทั่งตอนเช้าเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมนะฮะเวลาประมาณ แปดโมงเศษนายสุพลบอกว่าตนมาหานายดอนที่บ้านใช่ไหมครับเพื่อที่จะรับออกไปทำงานรับจ้างแบกท่อนไม้ยางพาราด้วยกันเหมือนปกติทุกวันเรียกชื่ออยู่กี่ครั้ง
ค่ะ อ่ะสองถึงสามครั้งเลยค่ะแต่ว่าผู้ตายไม่ขานรับเลยนะคะแถมยังเห็นขวดเหล้าอ่ะที่ดื่มเหลือวางบนแคร่หน้าบ้านก็เลยเดินวนดูหน่อยปรากฏว่าไปเห็นนายดอนนอนอยู่กับพื้นดินข้างบ้านค่ะก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่แล้วก็โทรหาพ่อของตัวเองแจ้งให้ทราบเรื่องนะคะ ขณะที่แนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจมุ่งประเด็นเรื่องความขัดแย้งกับคู่กรณีค่ะคู่คดีที่ยังเป็นคดีความกันอยู่นะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่นายดอนถูกบุกเข้าไปยิงถึงในร้านซ่อมรถเรื่องยังอยู่ในชั้นศาลนะคะและสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะเดินเท้าเข้ามาแล้วก็รู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตายก่อนอาศัยจังหวะลงมือก่อเหตุดังกล่าวและหากมีความคืบหน้าอย่างไรจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทาง ซี เอช เจ็ด เอช ดี News